มีบทเรียนดีๆจากภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือเรื่อง Facing the Giant เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องของเด็กวัยนักเรียนวัยอย่างน้องๆนี่แหละครับ แล้วเขาก็ร่วมทีมกันเพื่อที่จะแข่งขันอเมริกันฟุตบอล เขาจะต้องเจอกับทีม The Giant ที่เป็นทีมใหญ่มาก แล้วก็เป็นแชมป์มาหลายยุคหลายสมัยนะครับ ตัวโค้ชเนี่ยเขาพยายามที่จะให้กำลังใจกับเด็กๆที่อยู่ ในทีม
What's the purpose of this team?
แล้วเด็กๆหลายๆ คนนี้นะครับ ผ่านประสบการณ์ที่พ่ายแพ้มาท้อแท้ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกดูถูกอยู่หลายๆครั้งว่าเขาทำไม่ได้ แต่โค้ชก็พยายามบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยน้องเก่งกว่าที่น้องคิดด้วยซ้ำไป น้องจะทำได้ในสิ่งที่น้องยังทำไม่ได้ด้วยซ้ำไป แล้วเขาก็บอกกับนักเรียนคนหนึ่งครับว่าให้เขาเนี่ยคลานคืบไป โดยที่จะต้องแบกเพื่อนอีกคนหนึ่งไปด้วย เขาได้ให้กำลังใจอย่างมากว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามุ่งมั่นสักอย่างเดียว มีความตั้งใจอย่างเต็มที่สักอย่างเดียว เราย่อมทำได้แน่นอน ไปชมภาพยนตร์ตอนนี้กันครับ
Don't stop, Brock. You got more in you than that.
I ain't done. Just resting a second.
You gotta keep moving. Let's keep moving. Let's go. Don't quit till you got nothing left. There you go. Keep driving. There you go. There you go. That's it. You keep driving. Keep your knees off the ground. Keep driving it. Don't quit till you got nothing left. But don't you give up on me, Brock. You keep going. You hear me? You keep going. You're doing good. You keep going. Do not quit on me. You keep going. It hurts. I know it hurts. You keep going. You keep going. It's all hard from here. thirty more steps. You keep going, Brock. Come on. Keep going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 . Don't quit. Don't quit. Don't quit. Brock Kelly, you don't quit. Keep going. Keep going. Go, Brock Kelly. You don't quit on me. No, you keep going. You keep going. Go, Brock. Ten more steps. Ten more. Ten more. Ten more. Keep going. Don't quit. Give me your heart. I can't do it. You can. You can. Five more. Five more. Come on, Brock. Come on. Don't quit. Don't quit. Come on, Brock. Two more. One more.
พี่ชอบจริงๆนะครับ Don't quit Don't quit น้องต้องสู้ครับ อย่ายอมแพ้ อย่าท้อแท้ อย่าท้อถอย แล้วพี่จะเชื่อจริงๆครับว่า ไม่ว่าน้องจะฝันอยากจะเป็นอะไร อยากจะเตรียมตัวเพื่อจะเป็นอะไร น้องจะประสบความสำเร็จครับ